แมท ส่ายหน้า ท่องอมิตาพุทธ หลังเจอเม้นต์ขอเลี้ยงดูแทนสงกรานต์ แมท ภีรณีย์ มีความเคลื่อนไหวหลังเกิดดราม่าเกรียนคีย์บอร์ด ส่งเม้นต์สุดคุกคามขอเลี้ยงดูแทนสงกรานต์ อ้างแมทเจอสงกรานต์เทแล้ว เพราะเบื่อ จนฝ่ายของสงกรานต์ทนไม่ไหว เปิดศึกตอบกลับสุดแรง พร้อมกับท้าทายให้คนที่เข้าไปคอมเมนต์โทรมาหาตัวเอง ล่าสุด สาวแมทได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อคอมเมนต์ดังกล่าวต่อว่า จริงค่ะ หัวใจทำด้วยอะไรกัน บางท่านจบจากมหาวิทยาลัยดีๆ บางท่านมีชีวิตหน้าที่การงานที่ดี บางท่านเป็นครู เห็นแล้วได้แต่ส่ายหน้าพร้อมกล่าวอมิตาพุทธ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com